ก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับของค่าย บี แอนด์ ดับเบิลยู สีเงินเงานะครับ ตัวนี้เป็นมือสอง ตำหนิก็มีตรงนี้นะครับ มันก็จะลอกๆหน่อย นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้เป็นแดงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ นิดหน่อยแล้วก็มีรอยถลอกตามการใช้งาน นะครับ สภาพก็ประมาณนี้ ระบบ safe ใช้ได้นะครับ safe ใช้ได้ กด safe ยิงได้ปกตินะครับ อ่าแล้วมาดูที่ magazine magazine นี่ผมอัดแก๊สไปแล้วหน่อยนึง นะครับ ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ใช้งานได้ปกติ โอเค ต่อไปก็ ไปดูวิธีทดสอบอ่าไปดูวิธีทดสอบการยิงกันอีกทีนะครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ อันนี้ของค่าย บี แอนด์ ดับเบิลยู นะครับ เป็นมือสอง ลูกที่ทดสอบเป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ที่ผมใส่ไปบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะใส่วิธีใส่อีกทีนึงโดยการดึงมันลงมา จะมีช่องใส่อยู่แล้วก็คว่ำแม็กลงแบบนี้ ถ้าไม่มี speed load ก็มือกอดนะครับ อ่าใส่ไปแล้ว การที่เราใส่ทางนี้เพราะว่าเขาทำช่องไม้ใส่นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้ แต่มัน จะเรียกว่าลดบรรเทาอาการปากแม็กอ้านะครับ อัด แก๊สครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อย ประมาณนี้นะครับ ทดสอบยิงกันนะครับ ประมาณนี้ลูกปืนยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับ ประมาณนี้ ครับอ่าเดี๋ยวดูระบบ safe อันหนึ่ง เวลาจะ safe ปืนนะครับ ถ้านกขึ้นอยู่แบบนี้มันก็ อ่ายิงได้นะครับ อันนี้เราขึ้นนกแล้วเรา safe เวลากด safe พยายามกดสองข้าง กันมันหักนะครับผมพอกด safe ปุ๊บ ไม่ได้ละ safe ขึ้นอ่ายิง โอเค ก็ระบบปกติทุกอย่างที่ได้ปกติไม่มีปัญหา ก็สนใจก็ทักได้ครับ ทักที่เพจนะครับ หรือโทรมาติดต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ